สวัสดีค่ะ พวกเรา แหนมเนือง Channel ไปได้แล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ค่ะ แล้วสถานีต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือกกทนะคะ หรือว่า เอ่อ การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ เพราะนั้นก็ ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงกกทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ตลาดกกทกันแล้ว และเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้ากันนะคะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านอลังการปังนึ่งไส้ทะลักค่ะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พี่คนนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ พี่ตีครับผม
อ่าตอนนี้พี่ตี เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อช่วงนี้ก็กำลังดีขึ้นครับเพราะว่าเราฝนก็น้อยลงแล้วก็เราก็แบบว่าพื้นฐานของกทลูกค้าก็เยอะอยู่แล้วครับผม
แล้วจุดเด่นในการขายของหรือว่าที่ทำให้ลูกค้ามาร้านพี่เยอะๆคืออะไรเหรอคะ
คือเพราะว่าลูกค้าของเรานึ่งสดสดใหม่ๆแล้วเราทำไส้วันต่อวันครับผมขนมปังนุ่มครับผมแล้วทำให้ลูกค้าติดใจครับผม
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ร้านแซลมอนนั่นเองค่ะ ไม่ทราบว่าช่วงนี้เศรษฐกิจของร้านพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอยู่ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่มีจุดเด่นหรือว่าจุดขายของตัวเองที่ทำยังไงให้ลูกค้าเข้าเยอะบ้างคะ
เอ่อจุดเด่นก็จะเป็นร้านเราจะเอ่อจะเป็นปลาสดอะไรอะค่ะจะเป็นปลาสดนำเข้าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วเราก็อยู่กันที่ร้านเคฟเย็นครีมทะลักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่เขากันนะคะ ว่าพี่เขาชื่ออะไรสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่นีค่ะ
ตอนนี้เศรษฐกิจของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆค่ะ พอประมาณค่ะ ไม่ได้ว่าได้เยอะอะไรที
แล้วพี่มีจุดเด่นยังไงในการขายของคะ
อยู่ที่ไส้ค่ะ และก็อยู่ที่ครีมของเขาด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่เหมือนกับเครปเย็นร้านอื่นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับร้านน้ำเมืองเหนือค่ะ อยากจะถามพี่ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ แต่ไม่ได้ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ
แล้วพี่เมื่อก่อนดีกว่าแบบไหนคะ
เมื่อก่อนรู้สึกว่าดีกว่าตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วร้านพี่มีจุดเด่นอะไรนะคะ
น่าจะเป็นเมนูแนะนำก็น้ำแตงโมกับน้ำส้มค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ซื้อน้ำแตงโมมาลองชิมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะหยิบหลอดให้หน่อยค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้อร่อยจริงๆ มันแบบกินแล้วสดชื่น มัน fresh ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราแหนมเนือง Channel ก็ได้รีวิวตลาดจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ตลาดนะคะก็มีของขายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินนะคะ มีหลายโซนมากๆ จนขนาดวันนี้พวกเราก็ยังรีวิวกันไม่หมดเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันเนี่ย พวกเราอยากจะขอฝากคำคมสักหนึ่งคำคมให้กับทุกคนก่อนไปนะคะ
เดินตลาดก็เหมือนมาเที่ยว แต่ถ้าพี่ปวดเยี่ยวให้ไปเข้าห้องน้ำขอบคุณค่ะ
เย้ <laughs> บ๊ายบาย
อ้าว น้องคะคือพี่อ่ะ มีเรื่องจะสัมภาษณ์นิดหน่อย คือว่าเศรษฐกิจช่วงเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างขายดีไหม
อ๋อได้
แล้วอะไรคิดว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้น้องคิดว่า น้องอ่ะขายได้
ไม่รู้
<laughs> ขอบคุณค่ะ